สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับแจ็คครับ
สวัสดีอาจารย์ครับ ครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการสนทนาชายทุ่งครับ กับผมอัครวัฒน์วัชรไพบูลย์และอาจารย์บ้วนครับผม
ท่านผู้ชมครับวันนี้ผมกับคุณแจ็คมานั่งกันอยู่ตรงนี้เขาเรียกอะไรคุณแจ็คครับ
โอ้โหชิงช้าแม่งเงี้ยอาจารย์นี้
เออทำไมถึงชื่อชิงช้า
เออ แหมเพราะมันช้าไงฮะ
ไม่ใช่
<laughs> ทำไมเรียกชิงช้าอาจารย์
คือเวลาจะนั่งเนี่ยคุณต้องชิงกัน
ครับ
ถ้าช้าคุณอด
อดนั่ง
เนี่ยเพราะฉะนั้นต้องชิงอย่าช้า
อืม
<laughs> ทีนี้ที่เรามานั่งนี่ไม่ใช่อะไรหรอกครับท่านผู้ชมครับผมกำลังจะถามท่านผู้ชมว่าถ้าท่านเจอภัยแล้งที่ก็ปลูกอะไรไม่ได้
<laughs> ครับ อืม
ฟ้าฝนก็ไม่ตก
ครับ
การที่พยายามจะไปฝืน
อืม
ปลูกอะไรต่ออะไรภายใต้น้ำไม่มีเนี่ยมันไม่ถูกต้องมันไม่คุ้ม
อ๋อ ครับ
ทีนี้คุณก็ลองสำรวจดูซิ
อืม
ว่าที่บ้านเนี่ยคุณมีท่อนไม้ต้นไม้หงิกหงิกงองอแบบนี้หรือเปล่า
ครับ แล้วถ้ามีนะฮะ
ถ้ามีคุณแจ็ค
เอามาทำอะไร
กระเช้าก็ไม่จำเป็นต้องเป็นไม้ดีขนาดนี้มันมีตั้งหลายรูปแบบชิงช้า
อ๋อ เออใช่
แล้วอันนี้เนี่ยนะเวลาทำนะผมจะบอกวิธีทำให้นะวิธีทำตัวแรกเลยนะคุณไม่ต้องทำขาแบบนี้ก็ได้แบบนี้ทำยาก
ครับ อืม
ให้ง่ายสุดเลยนะคุณทำ A-frame เขาเรียก A-frame
ครับ
คุณเอาขาตัวนี้นะพุ่งยอดไปนู่นพุ่งยอดไปนู่นแล้วคุณตีไม้ประกบตรงนู้น
อืม ครับ อ่า
และตรงนี้ก็ตีคาดให้มันแข็งแรงเขาเรียกตัว A พอได้ตัว A สองตัวเสร็จปั๊บก็เสริมไม้คานกลางนี้เข้าไป
อืม
นะพอใส่คานกลางเข้าไปปุ๊บ
ครับ
จบแล้ว
อ๋อแล้วก็
เป็นชิงช้าแล้ว
เออ
ทีนี้ตรงนี้ถ้าคุณไม่เอาไม้แบบนี้
ครับ
คุณไปเอาพุ่งกีมาก็ได้
บุ้งกี่มานั่ง
มานั่งมานั่งห้อยก็ได้
ครับ
คือมันน่าเสียดายวันนี้เนี่ยคนไทยเราที่เป็นเกษตรกรนะ
อืม
สมัยก่อนที่เขาอยู่ได้มาตลอดเนี่ยมันไม่ได้อยู่ได้เพราะว่าทำการเพาะปลูกอย่างเดียว
ครับ
บางว่างเขาไปเป็นช่างไม้
โอ้
ว่างเขาประดิษฐ์สิ่งของเขาปลูกกอไผ่ไว้เขาก็เอาไผ่มาจากสาร
ครับ ครับ
บางคนว่างเขาก็เอากล้วยมาทำขนมนะฮะ
อืม คือมีอาชีพเสริม
มีอาชีพเสริม
ครับ เวลาว่างนี่เขาก็มีเอ่อการออกไปทำอย่างอื่น
ใช่
ครับ
แล้วเขารู้เลยว่าเขาจะต้องทำอะไร
อืม
แต่เดี๋ยวนี้กลายเป็นบางคนมานั่งหดหูหอเหี่ยวแล้วก็จะต้องทำเพาะปลูกทั้งปีมันจะเอาน้ำที่ไหนมาให้
ใช่ถ้าเป็นสมัยก่อนเกิดวิกฤตแล้งขึ้นมาเขาก็ยังมีอาชีพที่รองรับเขาอยู่
ใช่ไหมฮะ ใช่
เนี่ย
รู้จักที่จะหางานทำนะฮะแล้วก็
ใช่ และอย่างปีนี้อาจารย์
ครับ
แห้งแล้งมาก
ครับ
แสดงว่าภาวะของการขาดอาหารหรือว่าสภาวะต่างๆนี่ก็เริ่มจะเป็นจริงขึ้นมาทุกทีนะอาจารย์นะ
อืม อืม คุณแจ็คนี่ขนาดบ้านเรานะ
ครับ แหล่งอาหารนะ
คุณยังรู้สึกว่ามันแล้
ครัวโลกนะอาจารย์นะ
คุณยังรู้สึกว่ามันแล้งขนาดนี้
ใช่
คุณยังรู้สึกลำบากขนาดนี้
ครับ
เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมครับพูดได้เลยว่าวันนี้เนี่ย
อืม
ทั่วโลกในอนาคตอันใกล้เนี่ย
ครับ
จะเกิดภาวะเรียกว่าทุพโภชนาการ
อ่าใช่ขาดอาหารนั่นเอง
ขาดสารอาหาร
ครับ
และจะขาดอาหารโดยทั่วไปเพราะฉะนั้น
อืม
ใครเข้าไปว่าไอ้โครงการรับจำนำนะ ผมเนี่ยคิดไม่เหมือนคนอื่นผมอ่ะผมเผอิญอาจจะคิดตรงกับรัฐบาล
อืม ครับ
ไม่รู้ว่าผมมีข้าวไว้ก่อนดีกว่า
อ๋อยังไงก็มีค่าเกิดเอ่อเกิดต่างประเทศขาดแคลนอาหงอาหารขึ้นมาอ่ะก็ต้อง
เรายังมีข้าวกิน
ก็ต้องมาหาเราใช่ไหมฮะ
ส่วนไอ้เรื่องทุจริตเนี่ย
ไม่เราก็อินเดีย
<laughs> ส่วนเรื่องทุจริตเนี่ยคุณก็จะต้อง ไปจับกันไป
ครับ
ล่าสุดอินเดียก็น้ำท่วมเละเทะเลยคุณแจ็ค
อืม เออใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยไม่รู้ละเรื่องของการปลูกพืชอาหารเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมาก
ครับ อ่า
แต่ทีนี้ถ้าคุณอยู่เมืองไทย
ครับ
ผมบอกได้เลยว่า คุณเลิกกลัวเรื่องนี้ได้
เรื่องการ
ขาดแคลนอาหารเนี่ย
ขาดแคลนอาหารเนี่ยนะฮะ
คุณเลิกกลัวได้
อ่ะถ้าสมมุติว่านาคงนาข้าวโดนน้ำท่วมกันหมดไม่สามารถปลูกได้อาจารย์จะมีอะไรมารับประทานแทนข้าว
ผมก็ทำนาผักบุ้ง
ฮะ <laughs> กินผักบุ้งแทน
อ้าว คุณกินผักบุ้งกับ
มันจะอิ่มเหรออาจารย์มีแต่ผัก
อ้าว ข้าวมันไม่จำเป็นต้องปลูกเฉพาะที่น้ำท่วมเนี่ย
ครับ
อ้าวคุณปลูกน้ำท่วมในนาถ้าเผื่อคุณจำเป็นต้องปลูก
อืม
คุณก็ปลูกข้าวลอยน้ำเหมือนที่คนสำชุกเขาทำ
โอ้
คุณก็ปลูกได้แต่ความจริงเนี่ยที่ผมบอกว่าอยู่เมืองไทยไม่ต้องกลัวเรื่องอดอาหาร
ครับ อืม
เอางี้ แม่น้ำท่าจีน
ครับ
ยาวกี่ร้อยกิโลเมตร
โอ้โหยาวอาจารย์
คุณปล่อยผักกระเฉดคุณปล่อยผักกระเฉดไปซะ
ยาวมาก ทั้งแม่น้ำ
สองกิโล
<laughs> ครับ
คุณปล่อยผักบุ้งไปสองกิโล
อืม
คุณริมริมตลิ่งคุณปลูกบัวสายไป
ครับ
มีปลาด้วยช่างมันปลากินมั่งเรากินมั่ง
อ่า
คุณปล่อยกระจับไป
ครับ
พืชน้ำเยอะแยะไปหมด
อืม
แม้แต่หน่อไม้น้ำผมว่าคุณไม่เคยเห็นหรอกหน่อไม้น้ำเนี่ยเคยเห็นไหมหน่อไม้น้ำเดี๋ยวนี้คนไม่ค่อยปลูกแล้วหน่อไม้น้ำเนี่ยเขาก็ลอกเอายอดมากินมากินได้
ไม่เคยเห็นอาจารย์ ครับ ทำไมคนไม่ค่อยปลูกฮะ
คนคือไม่ได้ค่อยทำเป็นอาชีพไม่ค่อยนิยมแต่ความจริงมันกินได้
อืม ครับ
หรือแม้แต่ในเมืองไทยเนี่ยผักพื้นบ้าน เถาย่านางเนี่ย
ครับ
ฝรั่งมามองเฮ้ยวัชพืช
อืม
ของเราบอกเฮ้ยนี่มันเถาย่านาง
เออ
เวลาคุณมีไอ้อะไรหน่อไม้มา คุณต้องเอาย่านางมาตำแล้วเอาหน่อไม้แช่ไว้
ครับ
มันถึงจะกินอร่อยเนี่ย
เออ
คุณขว้างไป อะไรก็คือแต่เมืองนอกอ่ะ คุณรู้ไหมวันนี้ประเทศไหนที่พยายามกอดเมืองไทยไม่คลายเลยอ่ะ
อะไรอ่ะญี่
คุณลองเดาดิ
ญี่ปุ่นหรือเปล่า
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นอืม
ญี่ปุ่นวันนี้เนี่ย
ครับ
กอดประเทศไทยแบบไม่ปล่อยเลย
แต่ผม แต่แต่ผมอยากกอดของเขาบ้างแล้วก็อาจารย์
แหมคุณคิดเหมือนผมเลย
<laughs> แหม น่าจะเอามาแลกกันนะ
อันนี้เป็นอิทธิพลของหนังละครนะ
ครับ
สมัยเด็กๆผมดูหนังเรื่องไอ้ซาสึเกะไอ้กระบองโตนะ
อ่า
ผมดูหนังเรื่องโอชินนะ
ครับ
โหอยากได้โอชินมาเป็นเมีย
<laughs>
คือคือไอ้ไอ้ไอ้นั่นเป็นคนละเรื่องนะ
ครับ
ที่ผมบอกว่าญี่ปุ่นเนี่ยต้องกอดเราเขาอยู่เขตหนาว
อืม อืม
เวลาหิมะตก
ครับ
เวลานี้หิมะตกที่จีน
อืม
ญี่ปุ่น
ครับ
หลายประเทศปลูกอะไรได้บนหิมะมีไหม
เออไม่มี
ไม่มี แม้แต่พืชเมืองหนาวอย่างแอปเปิล
หิมะนี่พอๆกับทะเลทรายเลยนะอาจารย์ปลูกอะไรก็
อ่า อย่างไม้เมืองหนาวอย่างแม้แต่แอปเปิลหรือจะเป็นอย่างท้อบ๊วยอะไรก็ตามอาจจะหนาวอาจจะเย็นแต่ถ้าหนาวขนาดหิมะตก
ของกินก็ลำบาก ครับ อืม ไม่ได้ละ
เขาก็ไม่อยู่แล้ว
ใช่
ส้มนะผมไปดูที่แคลิฟอร์เนีย
อืม
เวลาอากาศเย็นจัดอุณหภูมิบางทีถึงติดลบเนี่ยเขาต้องติดกังหันครับ
อืม
ปั่นให้มันร้อน
อ๋อ
ให้มันอุ่นขึ้นเพราะฉะนั้นอยู่เมืองไทยไม่ต้องห่วงแต่รับรองได้ว่าการที่เราจะเป็นครัวโลกเนี่ยมันมีมาตรการอยู่อย่างหนึ่ง
ครับ ครับ อืม
ที่คนไทยต้องช่วยกัน
อะไรฮะคุณภาพเหรอฮะ
คุณภาพทีหลัง
อ่า
ความปลอดภัย
อ๋อใช่ใช่ใช่เพราะถึงเราจะมีอาหารเยอะแยะอ่ะแต่ไม่มีความปลอดภัยก็จบ
ถูกไหมฮะ ถูกต้อง เขาก็ไม่ซื้อ
เขาก็ไม่ซื้อ
แต่ว่าถ้าบอกว่าที่เมื่อกี้คุณพูดถึงคุณภาพ
อ่า
ถ้าคุณไปมาตรฐานยุโรป
ครับ
คุณไปมาตรฐานอเมริกา
อืม
อย่างเนี้ย อาจจะสันกินหน่อย
ครับ
ต้องคุณภาพ
อืม
ต้องหน้าอาหารปลอดภัยด้วยต้องสวยต้องอย่างงุ้นต้องอย่างนี้แต่ถ้าคุณลองนึกถึงตลาดแอฟริกา
อืม ครับ
ข้าวเนี่ยถ้าคุณขายข้าวขาว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมฮะ
ครับ
ก็นี่ตลาดสูงแต่ถ้าคุณปลูก
ครับ อืม
คุณดูอย่างแถวแอฟริกาเขากินอะไรครับ
ใช่
เขากินปลายข้าวนะประทานโทษ
โอ้ ไนจีเรียนี่ก็เอาข้าวของเรานะอาจารย์นะ
ใช่ปลายข้าวแล้วคนไทยก็เก่ง
ครับ
ขนาดปลายข้าวยังมีปลายข้าวขาวพิเศษแน่
อืม
แต่เป็นปลายข้าวนะ
ครับ
<laughs> ถ้าบ้านเราใครกินครับ
<laughs> ใช่
หมูกิน
หมูกินอ่า
เห็นไหมโหคุณแจ็คคุณอยู่เมืองไทยเนี่ยสุดยอด
อ่ะ
เขาบอกเมืองไทยดีทุกอย่างเสียอย่างเดียว
อืม ครับ
มีคนไทยอยู่
เอาต่างงานโอเคเดี๋ยว
<laughs> เอาคนก็พูดอย่างนี้จริง
ครับเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาคุยกันต่อครับเรื่องของพวกอาหงอาหารต่างๆเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่ครับ